เฮโยสวัสดีวันนี้อยู่กับ Jimmy เจ็ดสี่แปด ครับ วันนี้มานี่ครับที่บูธ Zontes อีกแล้วนะ วันนี้มาทำอะไรนี่ มาพามาดูนี่ แฟบนี่ครับ พามาดู รถเทพ สาม คันเว้ย ที่เป็น Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับเนี่ยครับ แดงขาวเทาเข้มนะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไล่จากคันนี้ก่อน ไล่จากคันนี้ก่อน คันนี้เป็นรถที่ตกแต่งโดย เอ่อ Jack Shop นะครับ รถของพี่โดโดนะนะครับ ก็จะแต่งแบบ clean clean นะ ออกไปทางม่วงทานอสอ่ะ อย่างที่เขาบอกกันนะครับ ก็อ่ะไล่จากข้างบนเลยนี่นี่นี่ข้างบนเนี่ยนะครับเขาใส่เป็น Brembo ตัว ตัวนี้ครับ ลืมชื่ออีกแล้วใช่ไหมเอ้ย นะครับ อิธงชาติอิตาลีนะครับ คอซ่า เออโหเป็นไง มันเพิ่งตื่นเนี่ยเพิ่งเข้าบูธมานะครับ แล้วก็ ทางซ้ายข้างขวาเนี่ยเป็นธงชาติอิตาลีเลยนะครับ ข้างขวาเป็นเบอร์สิบเก้าข้างข้างซ้ายเป็นเบอร์สิบหกนะครับ ฝาเนี่ยใช้เป็นฝาของคามูอินะครับ แล้วก็ไล่น็อตเทเทนุงไทเทเนียมไปว่ากันไปแฮนด์นะครับ อ่าแฮนด์เป็นของคามูอินะครับ แล้วก็ชุดตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยอันนี้ตรงรุ่นนะ แต่งตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นของคามูอิ เออ ไปทุกคนนะครับ แล้วก็ แกก็ยัดของพวกของเล่นที่เป็นเคปลุง Kevlar อะไรเข้าไปนะครับ ชิวหน้านะครับเป็นของ Jack Shop นะครับ นี่มี number ด้วย run ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ของแท้นะของ Jack Shop นะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ครับ ผมไม่ดื้อ เออ แน่นอนจัดนะครับอ่ะไล่ลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ ลงมาข้างล่างเนี่ย โอ้ พระเจ้าเจอ Brembo สี่ pot นะครับ แกเอาไปทำสีมาสีแดงเลย โคตรเฟี้ยวนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ ลืมชื่อแล้ว ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ เอ่อ แล้วก็ความโดดเด่นตรงนี้ก็คือตัวโช้คเนี่ยเป็นของคามูอิ นะครับ เป็นกระบอกโช้คแต่งพร้อมกับไส้โหลดนะครับ จานเบรกก็เป็นคามูอินะครับ ตรงรุ่นนะนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อล้อฟอสจาก นี่ครับ อาร์ ซี บี เออ นะครับ สวยสวยสวยทุกคนสวยมากนะครับ ไล่คร่าวๆไปนะ แล้วก็มีจัดซุงจัดซุงปาดบุงปาดเบาะนะครับ หน่อยวัดด่านนะครับ เออ แล้วก็หุ้ม Kevlar หลายจุดเลยทุกคนนะครับ นี่มาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่อ เอส ซี นะครับ ตัวนี้เป็นนี่ตีโลโก้เลยเห็นไหม Jack Shop นะครับ นี่ตรงรุ่นนะนี่ครับ Zontes สามห้าศูนย์นะครับ Special Part นะครับ ลั่นๆหน่อยนะครับ ลั่นๆหน่อย swing arm ครับ swing arm ตรงรุ่นนะฮะ อันนี้เป็นของคามูอินะครับ แล้วก็ ขอบเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็จับกับปักข้างนะครับ ปักข้างสีแดง พร้อมไล่สายคามุเอ่อหัวสายของคามูอิเลยนะครับ โหเก็บเนียนกิ๊บนะครับ โช้คครับเป็นตัว Profender นะครับทุกคน แล้วก็เปลี่ยนสีสปริงโช้คใหม่ให้เป็นม่วงทานอสเออนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นงานแบบงานเคปลุง Kevlar อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ของพี่โดโด Jack Shop นะครับ อ่ะคันต่อไปครับ ไอดอลผมอีกคนนึงนะฮะ อันนี้เป็นคันสีขาวนะครับ เป็นสีเดียวกับที่ขายในยุโรปนะฮะ เออที่เขาเรียกออก้าออก้า เออ อันนี้เป็นของพี่จอนนะครับ พี่จอนไรเดอร์นะครับ ก็จะแต่งคล้ายๆกับพี่โดครับ แต่ว่าต่างกันกันตรงที่ ตัวชุดปั๊มครับ ชุดปั๊มเนี่ยนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นข้างบนเนี่ยเป็น Uncle นะ นะครับ Uncle ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวแฮนด์นะ นี่นะครับ ก็เป็นตรงรุ่นของ Zontes นะครับ แล้วก็นี่ครับ มีที่ล็อกโทรศัพท์ Quad Lock ด้วยนะครับ เพราะแกใช้เองนะ นะครับ แล้วก็ ประกับนะครับ ไอปอกประกับปอกเร่งนะครับ อันนี้เป็นของ อาร์ ซี บี เออ นะครับ แล้วก็ไล่สายของคามุอินะครับ อ่ะ ลงมาดูข้างล่างหน่อย ข้างล่างเนี่ยครับ จัดเป็นโช้คหน้าสีทองนะครับ จากคามูอินะครับ พร้อมไส้โหลดนะนะครับ แล้วก็นี่ครับ สวยไหมทุกคน นะครับ อันนี้ของไทโอเนสนะ ก็ในเครือของอังชอนะอังเคิลนั่นแหละนะครับ แล้วก็ใส่ล้อฟอสนะครับ ล้อฟอสของ อาร์ ซี บี สีทองนะครับ รวมถึงจานเบรกนะครับ จานเบรกก็จะเป็นของคามูอินะครับ เออ นะครับ ก็พี่จอเนี่ยแต่ง clean เหมือนกัน แต่ง clean เหมือนกันนะครับ เบาะไม่ได้ปาดนะทุกคน นะครับ ส่วนตัวท่อเนี่ยนะครับ เป็น ของดีจากญี่ปุ่นนะครับ เมืองกิมจินะ อันนี้เป็นบีดเจแปนนะครับ ตัวนี้ใส่ในนิยมใช้กันในบิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็เดินคอเลตมานะครับ เท่มากนะครับ อ่ะ swing arm นะครับ เป็นของคามูอินะครับทุกคน แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเป็นโช้ค วาย เอส ดี เอ ซี นะครับ ข้างหลังนะครับ จะเป็นของ ไทโอเนสนะครับ สวยมากนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย อ่ะ ไปกันคร่าวๆนะ ไป เราไปดูเทพอีกคันหนึ่ง อันนี้ผมว่าผมทำให้ให้คำว่าเทพเลยนะครับ คันนี้เป็นรถของพี่วุฒินะ เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตอนนู้นยังไม่มีลายนะ ตอนนู้นยังไม่มีลาย ตอนนี้แกไปทำลายมาแล้วเอ่อรถพี่วุฒิเนี่ยค่อนข้างจะสุดและในประเทศนะครับ สุดตารางไปเลยนะครับ เริ่มจากอะไรดีอะ เริ่มจากลายแล้วกันเนี่ย ลายก็เป็นกราฟิกแบบซิ่งซิ่งสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า ดับเบิลยู ดี Racing เข้าไปนะครับ เฟี้ยวนะครับ เอ่อ เหมือนเดิมครับ เราไล่ข้างบนดีกว่า นะครับ เปลี่ยนไปมากนะครับคันนี้ เอ่อ ปั๊มยังคงเป็นโลโก้แดงอยู่นะครับ Brembo โลโก้แดงนะครับ แล้วก็ฝาเดโทน่านะ นี่เป็นฝาเดโทน่านะ นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปก็คือ ชุดแฮนด์ครับ อันนี้เป็นชุดแฮนด์ชุดแฮนด์ ซี เอ็น ซี นะครับ ของ T-Max นั่นแหละ แกมาแปลงใส่ นะครับ จริงๆมันใส่ได้เลยนะทุกคน ก็ตามดูครับหมื่นกว่าบาทครับ เล่นได้เล่นได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็น เอช ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เป็นของ Öhlins นะ กันสะบัดนะครับ วาง fitment ได้สวยมากนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็มีไล่เคปดุง Kevlar นี่ปลายแฮนด์เป็นของ Over นะครับ นี่ครับ Rizoma Stealth นะครับ คู่นี้ของแท้นะทุกคน นะครับ คู่นี้ของแท้นะทุกครับทุกคน สองหมื่นนะ นะครับสองหมื่นนะ นี่พามาดูข้างล่างดีกว่า ข้างล่างแกแปลงเป็น upside down มานะครับ แปลงล้อเป็น upside down มานะครับ ก็ไปเอาของ T-Max มาใส่นะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มนะครับ เนี่ยเหมือนผมเลย นะครับ แต่แกเบิ้ลเป็นสองข้างนะ ปกติมีแต่ข้างขวานะ แกใส่ Brembo Cafe นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ สวยมากทุกคน ล้อก็เป็นล้อฟอสของ Over Racing นะครับ โอ้ไม่ธรรมดา นี่ นี่ครับทุกคน ขาตั้งนะครับของ ดับเบิลยู ดี นะครับ อันนี้เป็น prototype นะ เอ่อ เดี๋ยวแกบอกว่าแกกำลังจัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็นี่ครับ ครอบกรองนะครับ เป็นของ M ธนูทองนะครับ สุดยอดนะครับ แล้วแกก็ไปเบิกนะครับ ของ สามหกแปด มาใช้นะครับ ครอบแข้งครอบกรองนะครับ ชุดกรองนะครับ เฟี้ยวนะครับ ตัวเบาะยังคงเดิมครับ ก็มีปาดเก็บทรงนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนหนังเดินด้ายแดงนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ แกใช้เป็นนี่ครับ โชว่านะครับ เป็นโช้คโชว่านะครับ อเวนแทดนะครับ ก็เป็น นี่ครับ แกนดำนะครับ ตอนแรกแกใส่ Öhlins นะ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาตนะครับ ขอแทรกเข้าไประหว่างรถนิดนึง นะครับ นี่ครับทุกคนผมจะให้ดูตรงนี้ แกใช้ท่อครับ Akrapovic นะครับ รุ่นใดผมลืมแล้วนะครับ ลืมแล้วนะครับ ปั๊มหลังเนี่ยใช้เป็นของนี่ครับ Brembo Cafe นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่ทุกคนแค่นี้ก็รวมกันนี่ก็หลายบาทแล้วนะ หลายหลายบาทแล้วนะนะครับ ไม่ธรรมดาครับก็ เป็นสไตล์แบบ clean clean แล้วก็เทพๆนะครับ ก็มาดูกันได้ที่บูธนะครับ Zontes นะครับ แล้วก็อย่าลืมมา แชะภาพกับ สามหกแปด ของผมด้วยนะจ๊ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์ดีๆยังไงเดี๋ยวเก็บมาฝากนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า